อืมครับ อยู่แล้วครับผม นี่ครับ อืมอยู่ครับ อยู่ครับท่านผู้ชม นี่ อือตัวสวยครับ อยู่ครับท่านผู้ชม อยู่ครับอยู่ครับ โอ้อยู่ครับท่านผู้ชมครับก็สวัสดีครับผมมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับผมน้าชาติพาไปครับ วันนี้ก็มาตีปลาช่อนครับท่านผู้ชมครับ เอาวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยครับท่านผู้ชม หาเวลาออกมาตีไม่ได้แล้วครับตกแรงมากครับเพิ่งนี่ก็จะ สามสี่ โมงแล้วครับท่านผู้ชม ฝนก็เริ่ม จะซาซานะครับน้าชาติก็เลยหาโอกาสออกมาครับผม ก็มาตีปลาช่อนครับผม ก็เป็นหมายเป็นคลองครับเป็นคลองปูนนะครับ เป็นคลองส่งน้ำนะครับ ก็ตีตามคลองนี่ครับท่านผู้ชมก็มาดูกันนะครับว่าวันนี้น้าชาติจะหมานหรือเปล่านะครับ ก็ไปลุ้นกันเลยครับลุยครับผม อืม กัดไม่โดนครับท่านผู้ชม มีกัดครับแต่กัดไม่โดน อืม ครับ อยู่แล้วครับผม นี่ครับ เป็นช่อนคลองครับผม ช่อนคลองตัวแรกครับน้าชาติครับผม นี่ครับมันหมานครับผม ตัวแรกครับ คิดว่าจะมีป่าครับตรงนี้ นี่นะครับ ปลามีทุกที่ครับตรงนี้ครับท่านผู้ชม ขยับไปเรื่อยครับผม อืม โอ้ย ตรงนี้เหมาะเลยครับ อุ้ย ลื่นมากครับท่านผู้ชม จะลองซ้ำหมายเดิมก่อนครับท่านผู้ชม โอ้โห ครับ มาดู หมายนาครับผม ดูหมายนาครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่า อืมต้นข้าว ติดดีมากครับ อืม อุ้ยมาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห ฝนตกอีกแล้วครับ โอ้ย ให้อุ้ย อุ้ย โอ้โห อะไรเนี่ย สองตัวเลยครับท่านผู้ชม อืม มีไล่ครับท่านผู้ชม มีไล่ครับโอ้ย ลมมาครับผม ตีเข้า มีไล่ครับ อืมอยู่ครับ อยู่ครับท่านผู้ชม นี่ อือหือตัวสวยครับ ตัวสวยครับผม แต้มที่สองครับ ที่ใส่อยู่ตรงนู้นเลยครับท่านผู้ชม อันนี้ครับมาแล้วครับมาแล้วครับมันมาครับผมแต้มที่สองครับผม เดี๋ยวจะค่ำแล้วครับท่านผู้ชม ชาติต้องทำเวลาก่อนครับผม สุดยอดครับ อยู่ครับท่านผู้ชม อยู่ครับอยู่ครับ เอาอยู่ครับท่านผู้ชมโอ้โหปิดฉากวันนี้ครับโอ้โหใสสวยเลยวันนี้ นี่ครับ ใสสวยครับท่านผู้ชม ตัวนี้ น่าจะได้ครับผม เจ็ดขีดแปดขีดได้ครับท่านผู้ชม ใสสวยครับปิดท้ายสวยเลยครับวันนี้ นี่ น่าจะเจ็ดแปดขีดครับผมช่อนนาตัวสวยครับ สุดยอดครับ เต็มปากครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เต็มปากเต็มคำครับท่านผู้ชม สกิปเปอร์ใหม่ทำงานอีกแล้วครับ น่าจะเจ็ดแปดขีดได้ครับตัวนี้ครับ
สุดยอดครับ
ครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับผมน้าชาติก็มาประมาณ เกือบสี่โมงแล้วครับท่านผู้ชม ก็ฝนก็ตกนิดๆนะครับ ก็วันนี้ก็หมายปลานาครับผม ก็กัดดีครับวันนี้ครับก็ถือว่ากัดดีมากครับท่านผู้ชมครับ เรามาดูผลงานปลารวมน้าชาติครับวันนี้ครับได้มาสามแต้มครับท่านผู้ชม นี่ครับถึงจะได้ แต่กี้นะครับตัวใหญ่ น่าจะ ประมาณแปดขีดได้ครับตัวนี้ครับ แล้วก็มี สองตัวครับ ก็ประมาณสามขีดตัวนี้ก็ประมาณสองขีดครับผมก็น่า จะได้ประมาณโลกว่าครับปลาสามตัวครับผมน้าชาติได้สามแต้มครับวันนี้ ก็ถือว่ากัดดีมากครับท่านผู้ชมครับ ก็สุดยอดมากแล้วครับวันนี้ ก็ไม่ค่อยมีเวลาเวลาออกมาแล้วครับท่านผู้ชม ก็นี่ก็ทั้งหลุดมีทั้งได้ครับผมมีก็หลุดไปก็หลายตัวอยู่ครับท่านผู้ชมวัดไม่โดนครับผม
มีจะค่ำแล้วครับ
ก็เอาไปรู้กันครับผมต้องมีมาแก้มือครับนานี้ครับผมหมายสวยมากท่านผู้ชมก็ฝนเพิ่งตกน้ำก็เพิ่งขึ้นมาใหม่ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ